ทำจิตให้ผ่องแผ้วอย่าให้ขุ่นมัวให้ผ่องใสใจคนเราเบิกบาน
อืม
ใบหน้าก็เปื้อนยิ้มนะ
อืม
แต่ถ้าใจทุกข์เครียดเนี่ยใบหน้าก็บึ้งตึงโดยอัตโนมัติเลย
อืม
มันไม่ผ่องใสไม่แช่มชื่น
อยากฟังรายการธรรมะทำไมแบบไม่ต้องใช้อินเทอร์เน็ต ใช้กล่องวิทยุธรรมะสะดวกกว่า ติดต่อสั่งซื้อได้ที่เบอร์ 0638945666
หลักการ3เนี่ยมีอะไรบ้างหลวงพ่อ
หลักการสามว่าหลักที่หนึ่งก็คือสัพพปาปัสสะอักกรนังไม่ทำบาปทั้งหมด คำว่าไม่ทำบาปทั้งหมดหมายว่าบาปเล็กก็ไม่ทำบาปน้อยก็ไม่ทำต่อหน้าก็ไม่ทำลับหลังก็ไม่ทำแล้วก็คือ
อืม
อย่าไปคิดโอ้ไม่เป็นไรนะเล็กๆน้อยๆอันนี้ก็ไม่ได้เนี่ย
ครับ อ่า
ก็คือไม่ทำ
ครับ
นี่เป็นหลักที่หนึ่งหลักที่สองกุศลสูปสัมปทาทำความดีให้เต็มให้ถึงพร้อม
อื
อย่าไปคิดว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยทำ
ม อ่า
แก่แล้วค่อยทำอย่างเงี้ยก็คือ ไม่ตรงคำสอน
อืม
ให้ทำความดีทุกขณะจิตทำความดีทางกายได้ทางวาจาได้ทางใจได้เนี่ย
อืม
ประการที่สามหลักที่สามคือสจิตตปริโยทปนัง
ครับ
ทำจิตให้ผ่องแผ้วอย่าให้ขุ่นมัวให้ผ่องใสแช่มชื่นเบิกบาน
อืม ครับ อืม
เพราะจิตหรือใจเนี่ยมีอิทธิพลพิธีกรหรือท่านผู้ฟังสังเกตง่ายๆว่า เวลาใจคนเราเบิกบาน ใบหน้าก็เปื้อนยิ้มนะ
อืม
แต่ถ้าใจทุกข์เครียดเนี่ย
ครับ
ใบหน้าก็บึ้งตึงโดยอัตโนมัติเลย
อืม
มันไม่ผ่องใสไม่แช่มชื่น
หลวงพ่อแล้วจากการที่บอกว่าไม่ทำบาปทุกชนิดคืออย่างแรกเนี่ยแล้วมาที่สองก็คือว่าคือให้ทำความดีให้ถึงพร้อมเนี่ยแสดงว่าคือผู้เจ้าเนี่ยไม่ได้มาปุ๊บบอกว่าให้ทำความดีก่อนคือต้องมาจากว่าคือต้องละบาปก่อน
อุปมาเปรียบเทียบอย่างนี้ว่าคนเราจะแต่งกายเนี่ยมันต้องอาบน้ำก่อนเนี่ย
ครับ อ๋อ
อาบน้ำก่อนงั้นเราการอาบน้ำชำระกายนี่ก็คือทำให้ร่างกายสะอาด
คือถ้าไปใส่เสื้อผ้าสะอาดแต่ยังร่างกายยังไม่สะอาดก็เท่านั้น
โอ้มันก็คงจะอึดอัดอ่ะคงจะอึดอัดคงจะไม่สบายเนื้อไม่สบายตัวนะ
เออ ครับ
เพราะนั้นก็เหมือนอย่างมงคลสูตรข้อที่หนึ่งพระพุทธเจ้าไม่ได้คบบัณฑิตก่อนนะ
ครับ
ให้เว้นคนพาลก่อน
อืม
นี่ก็เหมือนกันให้เว้นการทำบาปก่อน
อืม ครับ
ถ้าเว้นทำบาปได้แล้ว ก็มาเลือกทำความดี
อืม
มาเลือกบำเพ็ญความดีต่างๆให้เต็มให้ถึงพร้อมเมื่อเว้นบาปแล้วก็ถือว่าได้ปฏิบัติธรรมตามหลักคำสอนที่หนึ่งบาปเป็นสิ่งที่ไม่ดีเราก็ต้องไปศึกษาความต่อไปอีกว่าบาปคืออะไรทำไมจึงต้องให้เว้นรายละเอียดมันก็มีต่อไป
ครับ
แต่ขอให้เว้นก่อน
อืม
เมื่อเว้นได้แล้วก็มาสร้างสมคุณงามความดีก็คือกุศลกุศล
อืม
สจิตตปริโยทปนังก็ ทำจิตให้ผ่องแผ้วแล้วสรุปตอนท้ายว่า
ครับ
เอตังพุทธานาสาสนัง
ครับ
สามประการนี้แหลคือคำสอนของพระพุทธเจ้าทั้งหลาย ก็แสดงว่าพระพุทธเจ้าทุกๆพระองค์เลยสอนเหมือนกันนี้
ฮะ คือไม่ใช่แค่องค์พระพุทธโคดมก็คือว่าเป็น ทุกองค์ที่เคยมีมาอุบัติขึ้นมาในโลกนี้
ถูกต้องแล้วก็จะมาตรัสรู้ข้างหน้าก็จะสอนเหมือนกันนี้
อ๋อ
แต่ว่าต่างวันต่างเวลา
ฮะ
ต่างยุคต่างสมัยต่างกลับกัน
ครับ
ดังนี้เป็นต้น
ข้อที่3บอกว่าคือทำจิตให้ผ่องแผ้วเนี่ยจริงๆแล้วคือถ้าเกิดในเชิงของคำอธิบายเนี่ยก็คือเป็นการภาวนาเนี่ยใช่หรือไม่
ภาวนานั้นก็ด้วยนะฮะ
ครับ
แล้วก็ในการใช้ชีวิตประจำวันก็คือประคองจิต อย่าให้จิตไปรับอารมณ์บูดอย่าให้จิตไปขุ่นมัว
อืม อ๋อ ครับ
ไปจับจด
อืม
ไปซึมเศร้า
ครับ
อย่างนี้ฮะก็เรียกว่าทำจิตให้เป็นปกติ
อ๋อ ครับ
ให้เบิกบานแช่มชื่น
ฮะ
ทั้งในสถานการณ์ทุกข์สถานการณ์สุขอย่างนี้
ครับเคยได้ยินมาของพวกฝรั่งเนี่ยเพราะเวลาเขาพูดก็บอกว่าคือจุดมุ่งหมายหนึ่งในชีวิตหนึ่งในจุดมุ่งหมายของชีวิตมนุษย์เนี่ยคือการพัฒนาตนเนี่ยให้ไปสู่เวอร์ชั่นที่ดีขึ้นยิ่งยิ่งขึ้นไปเนี่ยอันนี้ก็ตรงกับข้อที่3ไหม
ถูกต้องแล้วแต่ว่าในศาสนาอื่นๆเนี่ยพระศาสดาไม่ได้สอนเรื่องการพ้นทุกข์คือพระนิพพาน
อืม
การพ้นทุกข์คือพระนิพพานมีเฉพาะในคำสอนพระพุทธศาสนาเท่านั้น
ครับอืม
ในศาสนาพราหมณ์ก็ถือว่าการไปอยู่กับพระพรหม
ครับ
เป็นบรมสุขเป็นสุขถาวร
อืม อ๋อ
ก็ให้ทุกคนเนี่ยบำเพ็ญเพียรบำเพ็ญตบะ
อืม
เพื่อการเข้าไปอยู่เป็นส่วนหนึ่ง
ฮะ
กับพระพรหม
อยากฟังรายการธรรมะทำไมแบบไม่ต้องใช้อินเทอร์เน็ต ใช้กล่องวิทยุธรรมะสะดวกกว่า ติดต่อสั่งซื้อได้ที่เบอร์ 063-894-5666